นี่ขนาดตาเพิ่งจะตัดไป มันก็เกิดเร็วมากสำหรับหญ้านะคะ สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ ตอนนี้ป้าเปียกพาลงมาดู ดูจิน้องจะมายนอนอยู่ตรงนู้นนะคะ จะมายก็มานอนดูคุณตาตัดหญ้าอยู่ตรงนู้นนะคะ น้องจะมายนะคะ ยายก็ลงมาตามหานึกว่าน้องจะวิ่งหนีหายไปไหน เพราะว่าไหมทองก็มาด้วยกัน แม่ปอยว่าไหมทองมาด้วยกัน แต่แม่ปอยคงจะตามเอาไหมทองกลับไปแล้ว เห็นไหมทองอยู่ เขาล่ามเอาไว้แล้วอยู่ที่บ้านเขา แต่ว่าตอนนี้มีน้องสมายนะคะ ที่เขาไม่ได้ เอ้าสมายเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมอย่าไปอย่าไปลูกอย่าไปอย่าไป อย่าไป อย่าไปไหนนะอย่าไปไกล โอ้ไม่ได้ละ น้องสมายเดี๋ยวพาเดินลงไปไกลเดี๋ยวก็วิ่งข้ามห้วยไปอีกสมายปะป้าหลับลาปะ กลับบ้านกลับบ้านสมาย สมายปะไม่ไปหรอกลูก ไกลไกลไกลมันลกกลัวกลัวมาเร็วบักละมา จะไม่ ยายแค่เดินลงมาดูตาตัดหญ้า ค่ำแล้วทำไมตายังไม่หยุด ค่ำแล้วตายังไม่หยุดเลย น้องสมายก็ไม่ต้องวิ่งลงไปที่ห้วยอีกนะครับ ดูหญ้ามันเกิดเร็วมากเลย คุณลุงก็มาตัดออกครั้งหนึ่งแล้ว แต่มันก็เกิดเร็วมากเลยนี่ตามถนนนี่ก็ตัดเสร็จไปครั้งหนึ่งแล้ว ก็เกิดขึ้นใหม่รกอีกนะคะ ที่ทำถนนไว้ที่เป็นรถวิ่งลงไปได้นะคะ โอ้โหหญ้ายาวมากเลย ดู น้องสมายถ้าไม่วิ่งเร็วเขาก็จะฉี่เอาไว้ เป็นหมายเอาไว้ว่าทางที่เขาจะไปน่ะเขาก็จะฉี่ไว้เยี่ยวไว้เป็นระยะระยะเนาะ อันนี้แต่วันนั้นเขาพากันไปหลงทางน้องก็คือวิ่งไปแบบไม่คิดชีวิตเลยวิ่งไปแบบ เร็วๆมากก็เลยไม่ได้ทำสัญลักษณ์อะไรไว้นะคะเลยหาทางกลับบ้านไม่ถูก แต่สมายกลับมาได้ตามคำเรียก น้องสมายสมายไม่ไปนะครับ ไม่ไปนะครับ มามามาบักละ ไป กลับบ้านกลับบ้านไปหาแม่ไหมต้องเร็วเร็วเร็วจะไม่เอาแล้วเห็นไหม ดูยายจะต้องวิ่งไปเรียกแล้วบาดนี้